ภาสกรอ้อนรัก บทที่ 19 ข่าวคราวของภาสกรที่จะแต่งงานนั้น ดังไปไกลจนถึงอเมริกา ตระการตาวางโทรศัพท์พร้อมกับส่ายหน้ายิ้มๆ ขณะมองไปยังน้องสาวที่กำลังนั่งกินอาหารเช้าอยู่ที่โต๊ะอาหาร พาจะแต่งงานแล้วนะแคท คนที่ได้ฟังชะงักงัน เงยหน้ามองพี่ชายอย่างไม่คาดฝัน ว่าเขาจะแต่งงานปุบปับแบบนี้ ครั้นพอได้คิดถึงยุวดีก็ผ่อนลมหายใจยาว เจ้าสาวต้องเป็นพี่ยุแน่เลยค่ะ พี่ตรันกับพี่ใจรู้จักไหม เธอน่ารักดีนะคะ ตระการตามองใบหน้างดงามที่พยายามฝืนยิ้ม แต่แววตาดูเศร้าหมองลงวูบหนึ่ง ก่อนจะกลับมาสดใสอีกครั้ง วันนี้แคทกลับค่ำสักหน่อยนะคะ มีนัดกับเพื่อนต่อค่ะ ร่างบอบบางผุดลุกจากเก้าอี้ ยกจานชามของตนตรงไปที่อ่างล้างจาน ชายหนุ่มมองตามน้องสาวอย่างนึกเป็นห่วง ก่อนจะหันไปสบตากับยาใจที่ก้าวเข้ามา ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันค่ะ จ้า ยาใจมองตามหลังแคทริยา แล้วหันไปมองสามี อาการแบบนี้เรียกว่าอกหักใช่ไหม ตระการตาเลิกคิ้วขึ้น แล้วผ่อนลมหายใจ พลางยกแขนขึ้นโอบไหล่ภรรยา ก็คงมีบ้าง แต่ไม่มากจนเกินไปหรอก อีกไม่นานก็คงลืมได้เอง หญิงสาวยิ้มให้ชายหนุ่มพลางเอ่ย ดีที่ใจเชื่อพี่ตรัน ไม่เป็นแม่สื่อแม่ชักให้สองคนนี้ ไม่อย่างนั้นใจคงรู้สึกผิดไปอีกนานเลย ตระการตาถอนหายใจเสียงดังเฮ่อ แล้วยิ้มกับภรรยา อย่าคิดมากนะ ไปร้านกันดีกว่า ว่าแล้วคนทั้งสองก็ออกจากบ้าน และลืมเลือนเรื่องของภาสกร เมื่อมีเรื่องอื่นที่สำคัญให้ต้องจัดการมากกว่า ที่บ้านนาดอน หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และมีกำหนดพิธีมงคลสมรสชัดเจน ชาวบ้านจึงมักพบยุวดีนั่งซ้อนท้ายภาสกรเป็นประจำ กลายเป็นภาพคุ้นชินสายตาของคนทั่วไปในบ้านนาดอน วันนี้ชายหนุ่มกลับบ้านเร็ว จึงแวะมาหาหญิงสาวที่บ้าน พอดีกับที่อีกฝ่ายกำลังจะออกไปนา ปะ พี่พาไป ภาสกรร้องบอกคนรัก หญิงสาวที่กำลังเตรียมออกจากบ้านยิ้มตอบ ก่อนจะหันไปบอกกับบิดา พ่อ หนูออกไปดูนากับพี่พาดนะ เออ ในโอ่งรับคำแล้วมองลูกสาวซ้อนท้ายรถเครื่องของภาสกรไปด้วยสายตาเจือนยิ้ม ท้องทุ่งนาของยุวดีเขียวขจี ร่างบอบบางเดินไปตามคันนา ตามด้วยร่างสูงใหญ่ของภาสกร เขาเดินตามและมองคนตรงหน้าไปด้วย ใบหน้าคมคายระบายยิ้ม แล้วคิดถึงคำแม่ ผู้หญิงที่เหมาะกับเขามากที่สุดไม่ใช่ใคร แต่เป็นคนที่เดินนำหน้าอยู่นี้ หล่อนอาจไม่งดงามเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆ ที่เขาเคยคบหา แต่ว่าหญิงสาวคือผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกดีเวลาอยู่ด้วยกัน และดีใจทุกครั้งที่ได้เจอ แบบนี้เรียกว่ารักได้หรือยัง ภาสกรเฝ้าถามตัวเอง แต่แล้วเขาก็ได้คำตอบ เมื่อหญิงสาวหยุดเดินและหันกลับมายิ้มให้เขา เจ้าของรอยยิ้มบางๆ กับดวงตาคู่งามภายใต้กรอบแว่นตาคู่นี้ คือเจ้าของหัวใจ คือตัวจริงในชีวิตของเขา ยุ ข้อมือเล็กถูกมือใหญ่ของภาสกรคว้าเอาไว้ คนตัวบางเลิกคิ้วสูง มองเขาด้วยสายตาสงสัย คนตัวโตยิ้มอ่อนแล้วบอก งานแต่งคนอื่นเห็นเขามีภาพถ่ายตั้งไว้หน้างาน ยุอยากได้แบบนั้นบ้างไหม คนถูกถามกระพริบตาปริบๆ 2-3 ครั้ง จากนั้นแก้มก็ค่อยๆร้อนพะพาว ริมฝีปากขบเม้มเข้าหากันก่อนจะยิ้มออกมา ไม่ต้องหรอก สิ้นเปลืองเปล่าๆ ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งไม่ใช่ถูกๆ บอกพลางมองไปยังท้องนา ภาสกรมองตามด้วยสายตากรุ้มกริ่ม แน่นะ ถ้ายุอยากให้มีก็บอกกับพี่ได้เลย พี่จะได้ติดต่อเพื่อนของพี่ คนฟังยิ้มด้วยความสุขใจ หล่อนเห็นมานับไม่ถ้วน เพราะได้ไปร่วมงานแต่งงานของคนอื่นมาก็มาก ภาพพรีเวดดิ้งสวยหรูตั้งอยู่ด้านหน้าของงาน เคยคิดอยากมีเหมือนกัน แต่พอเอาเข้าจริง กลับรู้สึกเฉยๆกับเรื่องพวกนี้ แน่สิ พี่ภาสไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอก ห่วงเรื่องสาวๆจะดีกว่า เกิดโผล่มากลางงานพร้อมลูกในท้องอีกคนน่ะ มันจะยุ่ง พูดจบ ร่างบางก็เดินนำหน้าไปพร้อมรอยยิ้มขบขัน ทำเอาคนตัวโตหน้าเข้มผิวเข้มทำหน้าเหลอหลา ก่อนจะรีบสาวเท้าตามไปแล้วบอกว่า ไม่มีแล้วจริงๆนะ ไม่มีแล้วจริงๆ พี่เช็คหมดทุกคนแล้ว คนฟังถอนหายใจพลางส่ายหน้ายิ้ม เพราะหล่อนเองก็มีเพื่อนน้อยอยู่เมื่อไหร่ จึงอาศัยเพื่อนคอยสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้ หลายคนพูดตรงกันว่าภาสกรนั้นเพลาความเจ้าชู้มานานแล้ว ดูเหมือนหลังๆอีกฝ่ายจะหันมาขยันทำมาหากินมากขึ้น และคนเดียวที่ชายหนุ่มติดพันด้วย คงมีเพียงแค่หล่อนเท่านั้น ยุวดีเหลือบตามองคนที่เดินเคียงคู่มากับตนแล้วยิ้มจาง ชายหนุ่มสบตาคู่สวย แล้วจับมือเล็กแต่ไม่นุ่มเหมือนสาวๆคนอื่น ทว่าเขาก็ยินดีจะกุมมือหล่อนไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะเขาตั้งใจเอาไว้เช่นนั้น ภาสกรและยุวดีตั้งใจให้งานแต่งของตนนั้นเรียบง่าย แต่สุดท้ายกลายเป็นงานช้าง เพราะญาติพี่น้องมากมายมาร่วมงาน และเพราะภาสกรเป็นที่รู้จักของคนทั้งหมู่บ้านและนอกหมู่บ้านทั้งใกล้ไกล ทำให้กลายเป็นงานใหญ่งานยักษ์ ตระการตาและยาใจก็มาร่วมงานนี้ด้วย ขาดเพียงแคทริยาที่แม้นตัวจะไม่มา แต่ยังฝากของขวัญมาให้ เจ้าบ่าวยิ้มหน้าบานเป็นจานเชิง ผิวเข้มๆตัดกับฟันสีขาวสะอาด ทำให้ยุวดีอดนึกถึงยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งเสียไม่ได้ ทว่าแม้เจ้าบ่าวของหล่อนจะคมเข้ม แต่ก็ไม่ได้คล้ำเสียจนเห็นแต่ฟันเสียเมื่อไหร่ และหล่อนต้องยอมรับว่า วันนี้เขาหล่อเหลาจนหล่อนต้องแอบมองซ้ำหลายครั้ง จนถูกเพื่อนๆแซวให้อับอายหลายหน วันนี้พี่ภาสหล่อหล่อ คมเข้มได้ใจไปเลย เพื่อนทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องของเจ้าบ่าวต่างชื่นชมเป็นเสียงเดียวกัน ทำให้เจ้าบ่าวผู้มั่นอกมั่นใจในตัวเองยิ้มแป้น พยักหน้าหงึกงักอย่างยอมรับคำชมนั้น แง่สิ งานแต่งกู ใครจะหล่อเกินหน้ากูเป็นไม่ได้ ไม่งั้นกูเคือง ภาสกรกล่าวก่อนชะงักกึก แล้วพยักพเยิดไปทางตระการตาที่ขาวผ่องออร่ามาแต่ไกล ยกเว้นไอ้นี่ไว้คน ภาสกรบ่นอุบ ยินดีด้วยนะเพื่อน ตระการตาจับมือกับภาสกร อีกฝ่ายยิ้มให้ แล้วหันไปมองเจ้าสาวของตนที่ยืนอยู่กับเพื่อนๆของหล่อน เจ้าสาวน่ารักมาก ขอให้รักกันจนแก่เฒ่า ขอบใจว่ะ ขอบใจมากที่มาร่วมงาน ภาสกรยิ้มให้เพื่อนและยาใจ ของขวัญค่ะ น้องแคทฝากมาให้พี่ภาสกับยุ ภาสกรหลุบตามองกล่องของขวัญกล่องใหญ่ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตายาใจและเพื่อน อีกฝ่ายยิ้มให้เขาแล้วบอก น้องแคทฝากบอกว่าขอให้มีความสุขมากๆ เธออยากมาด้วย แต่ถ้ามากันหมดก็จะไม่มีใครช่วยดูแลร้าน เจ้าบ่าวพยักหน้า พร้อมกับรับกล่องของขวัญ ขอบใจมาก ฝากขอบคุณน้องแคทด้วยนะ ได้สิ ตระการตาตบไหล่เพื่อนสองครั้ง แล้วแยกตัวออกไป ปล่อยให้เขารับแขกคนอื่นๆ เสร็จสิ้นพิธีมงคลสมรส บ่าวสาวจึงมีเวลาได้อยู่กันตามลำพัง ชายหนุ่มมองหญิงสาวแล้วยิ้มกริ่ม ทำให้คนถูกมองที่วันนี้งดใส่แว่นตาหนึ่งวันต้องหันไปมองคนข้างๆ ด้วยความรู้สึกแปลกใจ มองอะไร ภาสกรยิ้มกว้างขึ้น ดึงมือเล็กมากุมเอาไว้ มองคนสวย คนถูกชมทำหน้าแทบไม่ถูก เพราะรู้ตัวดีว่าไม่ใช่คนสวย แต่ก็อดร้อนเผาแถวแก้มนวลทั้งสองข้างเสียไม่ได้ อย่ามาทำเป็นปากหวานหน่อยเลย ยูรู้ตัวดีว่าไม่ใช่คนสวย คนตัวโตขมวดคิ้วมุ่น ร้องฮือในลำคออย่างไม่เห็นด้วย ใครว่ายุสวย น่ารักที่สุดในสายตาพี่ ยุวดียกยิ้ม ดวงตาคู่งามที่สวยซึ้งกว่าทุกวัน เหลือบมองคนปากหวานข้างๆ พี่พาดก็หล่อมากเหมือนกัน ภาสกรยิ้มแป้น พลางกระซิบบอกกับหญิงสาวเบาๆ พี่รู้แล้ว ยุวดีหันขวับ มองเขาด้วยดวงตากลมโต ก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างขบขัน พร้อมทั้งอีกฝ่ายที่หัวเราะเสียงดังกว่าหล่อนเสียอีก คนอะไรหน้าไม่อาย ไม่ปฏิเสธเลยนะ <laughs> ก็คนมันหล่อจริง จะมัวปฏิเสธไปทำไม เขายักคิ้วหลิ่วตา เสียงหัวเราะประสานกันสองเสียง เรียกสายตาพี่น้องที่กำลังอยู่คุยกันหันมามองเป็นตาเดียว ต่างอมยิ้มขบขัน ไอ้พาดนี่มันรั่วดีจริงๆ ยินดีด้วยนะแย้ม ลูกชายเป็นฝั่งเป็นฝาเสียที นางแย้มพยักหน้า ดวงตาเปล่งประกายยินดี ข้าละโล่งอก กลัวว่ามันจะไปคว้าคนที่มันควงควงมา ทำข้าใจหายใจคว่ำ ล่าสุดเกือบซี่แงแกยกบ้าน นางแย้มถอนหายใจยาว พูดอะไรแบบนี้ในวันมงคล เรื่องมันแล้วไปแล้ว ก็ลืมมันไปเถอะ ถือเสียว่าฟาดเคราะห์ นางแย้มพยักหน้าอย่างเห็นด้วย แล้วมองไปยังลูกชายและลูกสะใภ้อีกครั้ง ข้าก็ว่างั้น ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 ทุ่ม งานเลี้ยงเลิกราไปตั้งแต่ช่วงบ่ายจัด หลังจากจัดการเคลียร์งานเรียบร้อย ก็พากันอ่อนเพลียไปตามๆกัน แต่ภาสกรต้องต้อนรับเพื่อนๆของเขาที่เดินทางมาไกลอีก 2-3 ชุด จึงพากันดื่มและกินเพื่อฉลองจนเกือบ5 ทุ่ม คนเหล่านั้นจึงแยกย้ายกลับบ้าน ยุวดีมองภาพตนเองในกระจก ผู้หญิงหน้าตากลางๆ มักมีคนชมหล่อนว่าสวยเรียบๆไม่ฉูดฉาด อีกหลายคนยังบอกอีกว่ามองแวบแรกอาจดูธรรมดา แต่หากใช้เวลาพิจสักหน่อย จะเห็นความงดงามที่มีอยู่ และไม่ได้น้อยไปกว่าหญิงใดเลย หญิงสาวยิ้มขันกับกระจกเงา จากหญิงสาวที่เคยมีความรัก ถูกคนรักหักหลัง เจ็บช้ำอยู่เป็นนาน ก่อนจะตัดสินใจกลับบ้าน แล้วจู่ๆก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด เมื่อมารดาของผู้ชายเจ้าชู้ ทาบทามขอหล่อนไปเป็นลูกสะใภ้ ตอนนั้นแค่ได้ยินชื่อของเขา หล่อนแทบปฏิเสธทันที เพราะชื่อเสียๆด้านความเจ้าชู้ แต่ตอนนี้หล่อนรักเขาหมดใจ เสียงประตูเปิดและปิดลง คนตัวโตยิ้มกว้างให้กับเจ้าของห้องทันที หญิงสาวเมินหน้ามาจากคนที่นุ่งเพียงแค่ผ้าขาวม้าตัวเดียว เนื้อตัวพราวไปด้วยหยดน้ำ ภาสกรแต่งตัวเสร็จ ยุวดียังคงนั่งอยู่หน้ากระจก เขามองภรรยายิ้มยิ้มแล้วเดินเข้าไปหา นอนกันดีกว่า ดึกแล้ว มือใหญ่วางบนลาดไหล่บอบบาง แล้วลูบเบาๆ กระตุ้นให้เลือดในกายสาวค่อยๆอุ่นขึ้น หญิงสาวลุกจากเก้าอี้ แล้วหมุนตัวเดินไปยังที่นอน แล้วนั่งลงบนฟูก ร่างสูงก้าวตามแล้วนั่งลงข้างๆ เขามองใบหน้าด้านข้างของหญิงสาว แม้ในเวลานี้หล่อนก็ยังคงสวมใส่แว่นตา เขายิ้มแล้วอดถามไม่ได้ ถามอะไรหน่อย คนที่กำลังสั่นผวากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตนในค่ำคืนนี้หันมอง สายตาสั้นเท่าไหร่ คนถูกถามกระพริบตาก่อนจะตอบออกมาเบาๆ เยอะเหมือนกันเนอะ เขาเปรย แต่น้ำเสียงแผ่วเบาแปลกๆ จากนั้นร่างของหล่อนก็ถูกผ่อนลงบนที่นอนนุ่ม หญิงสาวใจเต้นแรงรัวเมื่อร่างกายใหญ่โตเบียดเข้าหา ภาพของเขารางเลือนลงในเวลาต่อมา แบบนี้พอมองเห็นไหม เขากระซิบถามขณะดึงแว่นตาออกจากใบหน้าเรียวเล็ก คนที่กำลังระทึกในใจนิ่งเงียบ ก่อนตอบออกมาว่า ก็เห็น แต่ไม่ชัด งั้นเราทำกันโดยที่ไม่ใส่แว่นแล้วกันนะ เขาบอกพลางกดริมฝีปากได้รูปลงบนหน้าผากมน หญิงสาวได้แต่นิ่งเงียบ ในขณะที่จังหวะการเต้นของหัวใจแรงขึ้น เร็วขึ้น ตามริมฝีปากอุ่นที่เลื่อนไหลไปบนดวงหน้าของหล่อน ก่อนจะหยุดนิ่งที่เรียวปากอิ่มสีหวาน เขากดจูบบางเบาก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อหญิงสาวไม่มีทีท่าขัดขืนหรือตื่นตระหนก จึงลงน้ำหนักมากขึ้น แล้วค่อยๆแยกเรียวปากอิ่มให้เผยอ ยุวดีใจเต้นโครมคราม ยิ่งเมื่อเรียวลิ้นของเขาเพลียวไหวโลมรัดลิ้นอ่อนนุ่ม หญิงสาวก็เริ่มสั่นสะท้าน และยิ่งสั่นเมื่อมือใหญ่ของเขาลูบไล้ไปทั่วเรือนร่างบอบบางของหล่อนหนักขึ้นเรื่อยๆ พี่ภาส เสียงนุ่มหวานสั่นพลิ้ว ยามเสื้อนอนถูกปลดออกจากร่าง ภาสกรผละใบหน้าออกจากซอกคอระหงหอมกรุ่น ใช้เวลานั้นกวาดสายตาชโลมเรือนร่างของหญิงสาว เขายิ้มจางๆ สายตาเผยความชื่นชมเต็มเปี่ยม หากหล่อนได้เห็นสายตาของเขาในยามนี้ คงไม่กล้าสบตาด้วยแน่ ยุสวยจัง พี่คิดอยู่แล้วว่ายุต้องสวย เขาหลุดปากชื่นชม ขณะดึงกางเกงนอนของภรรยาออกจากปลายเท้า คำชมจากคนตัวโตที่กำลังปลดเสื้อผ้าของหล่อนออกจากร่าง ทำให้ยุวดีขนกายลุกชัน ริมฝีปากที่บวมเจ่อเพราะจูบของเขาขบเม้ม แก้มร้อนผ่าว พอๆกับทุกส่วนของร่างกายที่เขาแตะต้องและทิ้งสัมผัสร้อนรุ่มเอาไว้ หญิงสาวสะดุ้งขึ้นอีกครั้ง เมื่อทรวงอกอวบอิ่มทั้งสองข้าง ถูกกอบกำเอาไว้ในมือใหญ่ เขาบีบเคล้นอย่างแผ่วเบา แล้วคลึงเขี่ยปลายยอดจนมันผลิบาน พร้อมรับสัมผัสที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า เสียงครางเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปาก ร่างละมุนหยัดยกยามเขาบีบบี้ปลายยอดผ่านบราลูกไม้สีขาว ก่อนจะโน้มกายลงหาแล้วจูบลงบนเนินอกอวบ บริเวณเดียวกันกับหัวใจ เขาสัมผัสได้ถึงการเต้นถี่รัวและแรงเร็ว ก่อนจะดูดผิวเนื้ออ่อนนุ่มแผ่วเบา พร้อมกับเลื่อนฝ่ามือลงไปใต้แผ่นหลังบอบบาง จากนั้นปลดตะขอเสื้อในออก เมื่อมันหลุดจากกัน เขาจึงดึงมันออกจากยวงเนื้อนวลเนียน ทรวงอกอวบอิ่มเสียจนภาสกรอดใจเอาไว้ไม่ไหว ต้องก้มลงซุกไซ้ใบหน้าสากระคายกับเนินเนื้อนุ่มหยุ่น เรียกเสียงครางหลุดออกจากลำคอได้อีกครั้ง ร่างบางบิดไปมาอย่างเสียวซ่าน มือที่วางแนบลำตัว เปลี่ยนเป็นขยุมผ้าปูที่นอน แต่เมื่อถูกกลืนกินโดยอุ้งปากร้อนผ่าว มือทั้งสองเปลี่ยนเป็นโอบกอดเขาแนบแน่น อกอิ่มหยัดยก ใบหน้าแหงนเริด ริมฝีปากห่อคราง แม้จะเคยมีคนรัก แต่อย่างมากก็แค่จับมือ หอมแก้ม การแสดงความรักอย่างดูดดื่มไม่เคยเกิดขึ้น อาจเป็นเพราะหล่อนหวงตัวมากเกินไป อดีตคนรักของหล่อนจึงปันใจไปให้หญิงอื่นที่ถึงลูกถึงคนมากกว่า เคยนึกเสียใจอยู่พักหนึ่ง แต่เวลานี้กลับดีใจที่ไม่ทำอะไรอย่างนั้น ยุหอมจัง น่ารักที่สุด เสียงของภาสกรพึมพำราวกระซิบ ยุวดีได้ยินไม่ถนัดนัก เพราะอารมณ์ที่เตลิดไปไกล มีส่วนทำให้สติที่มีอยู่น้อยนิดแตกซ่าน ชายหนุ่มผละเรียวปากที่ดูดกินยอดถัน เขากวาดตามองร่างเล็กที่อวบอิ่มด้วยแววตากระหายหิว ก่อนจะกวาดตามองผ่านหน้าท้องแบนราบ ลงไปยังเนินนางที่ยังมีผืนผ้าสามเหลี่ยมปิดบัง ร่างเล็กบิดกายผวา เมื่อหน้าท้องนวลเนียนถูกสัมผัส แต่ละครั้งที่ริมฝีปากของเขาแตะแต้ม เบาแสนเบา ทว่ากระตุ้นราคะในกายสาวให้ลุกฮือ จากนั้นเลื่อนลงจูบต้นขานวลเนียนแล้วงับเบาๆ จนเกิดเป็นรอยสีแดงอ่อน ก่อปฏิกิริยาต่อคนที่นอนบิดกายไปมาได้ในทันที หล่อนสะดุ้ง หัวใจเต้นระรัวไม่หยุดหย่อน ริมฝีปากอิ่มเรื่อเผยอน้อยๆครวญคราง มือใหญ่หยาบกร้านลูบเบาๆที่สะโพกแน่นนั้น แล้วเกี่ยวปลายนิ้วกับซับในตัวจิ๋วลงมา หญิงสาวขบเม้มริมฝีปาก ความรู้สึกหลากหลายประเดประดังถาโถม ราวระลอกคลื่นสาดซัด หวามไหวจนหัวใจแทบแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ในเวลาเดียวกันก็เต็มไปด้วยความร้อนรุ่มกระสันหา ภาสกรรู้สึกลำคอแห้งผาก เขาจ้องมองความสาว แล้วลูบไล้ฝ่ามือกับต้นขาด้านใน รับรู้ถึงอาการสั่นระริกของหล่อน จากนั้นจึงดันท่อนขาทั้งสองแยกออกจากกัน เปิดประตูสู่มิติมหัศจรรย์ พร้อมกับส่งปลายนิ้วทักทายเป็นอันดับแรก ร่างบางสะดุ้งเฮือก แอ่นผวาอย่างลืมตัว ความสยิวซ่านแล่นปราดยามส่วนสาวถูกแตะต้อง ริมฝีปากที่ขบเม้มห่อครางออกมาอีกครั้ง ร่างกายบิดเร้าราวกับเจ็บปวด แต่ความรู้สึกแท้จริงกลับตรงกันข้าม ใบหน้าคมเข้มแนบชิด เขาส่งปลายลิ้นอุ่นซ่านสู่ใจกลางความสุข แตะต้องบางเบาในคราวแรก ก่อนฉกไล่ฉวัดเฉวียน กระตุ้นคนที่บิดกายไปมาให้ผวาครวญคราง พี่ภาส มือเล็กควานหา ก่อนจะคว้าเส้นผมสลวยของเขาเอาไว้ได้ อกอวบสั่นระริก หายใจหอบพร่า สะโพกนุ่มแอ่นยก ขณะที่มือทั้งกระตุกและกดชิด อืม ภาสกรครางในลำคออย่างพอใจ แต่เวลาเดียวกันก็รู้สึกเจ็บหนังศีรษะ จนกระทั่งเขายกใบหน้าขึ้นแล้วมองหล่อนเต็มตา จึงได้เห็นเจ้าสาวของเขาในสภาพเปลือยเปล่าอีกครั้ง ชายหนุ่มยิ้มพอใจ แล้วส่งปลายนิ้วเข้าสู่ช่องทางคับแคบที่ฉ่ำชื้น เริ่มขยับเข้าออกเร่าร้อนหนักหน่วง จนร่างบางสั่นเทาและกระตุกเกร็ง ร่างกำยำขยับตัวขึ้นทาบทับ เขาจูบริมฝีปากอิ่มอย่างเร่าร้อน เช่นเดียวกับนักเรียนหัวไวอย่างยุวดี ที่ส่งปลายลิ้นตอบรับจูบดุดัน มือขากอดก่าย เมื่อเขาทิ้งสะโพกลงแทรกท่อนขาเรียวทั้งสองข้างของหล่อน หญิงสาวก็ยกท่อนขาขึ้นตวัดรัดรอบเอวของชายหนุ่ม ทำให้ความเป็นชายที่ตื่นตัวเต็มที่เบียดบดไปกับส่วนสาวที่เปิดทางรอรับความรัก ชายหนุ่มขยับสะโพกถูไถเบาๆ แต่ก่อเกิดความเสียวซ่านชนิดรุนแรง เขาเลื่อนใบหน้าลงไปจูบไซ้ซอกคอ แล้วครอบครองยอดถันที่ชูชัน ดูดกลืน ขบเม้ม จนคนใต้ร่างสั่นระริก ส่งเสียงครางกระเส่าไม่หยุดหย่อน ยุจ๋า น่ารักที่สุด ยุวดีปรือตามองคนพูด หล่อนขบเม้มเรียวปาก ดวงตาฉ่ำเยิ้ม เลื่อนมือที่กกกอดศีรษะของเขาเอาไว้วางลงบนที่นอน แล้วดันร่างขึ้น พร้อมกับห่อปากคราง เมื่อเขาดูดเลียยอดถัน ดวงตาคู่งามที่พร่าเบลอพยายามเขม้นมองสิ่งที่เขาทำกับหล่อน แต่ก็ยังคงเป็นภาพพร่าเบลอ ต่างจากความรู้สึกที่ชัดเจนเสียยิ่งกว่าสิ่งใด อ้า หญิงสาวครางแผ่ว หัวอกหัวใจเต้นรุนแรง ยามเขาขับเคลื่อนสะโพกบดเบี่ยวเร็วขึ้น แรงขึ้น จนหล่อนเกือบจะบรรลุความต้องการอีกครั้ง หากเขาไม่หยุดลงกลางคัน พร้อมกับปลีน่องที่ถูกยกขึ้น แล้วบางอย่างที่หล่อนพยายามผงกศีรษะขึ้นมอง ค่อยๆถูกดันเข้ามายังช่องทางที่มีหยาดน้ำหล่อลื่น ปากทางเริ่มขยาย รอรับความกำยำที่ทิ่มแทงลงมาช้าๆ อะ ยุวดีทิ้งร่างลงราบกับพื้นฟูก สองมือขยุ้มผ้าปูที่นอนจนยับย่น ก่อนจะครางอู้ออกมาอีกครั้ง เมื่อภาสกรดันส่วนที่เหลืออยู่จมดิ่งสู่ช่องทางอบอุ่นและแน่นหนึบ ดีจัง ยุจ๋า ภาสกรกระซิบด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ความสาวของยุวดีกำลังตอบรับความกำยำของเขาด้วยการบีบรัดเป็นจังหวะ จนชายหนุ่มไม่อาจจะทนนิ่งเฉยต่อไปได้อีก เขาเริ่มขยับกายเบาๆ แล้วกดริมฝีปากลงบนแก้มนุ่มหอม พร้อมกระซิบปลุกปลอบเมื่อพบว่าหล่อนกำลังเจ็บปวด จากนั้นสัมผัสของเขาก็รุนแรงขึ้นตามความปรารถนาในใจ ในขณะที่ความเจ็บปวดที่ยุวดีได้รับเริ่มเลือนราง จนสุดท้ายก็เหลือเอาไว้เพียงแค่ความหฤหรรษ์ไปจนวินาทีสุดท้ายที่เขาทิ้งกายฝากร่างของเขาเอาไว้ในกายของหล่อน